สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้ส่งหนังสือถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งป้องกันการเล่นพนันฟุตบอลในสถานศึกษาช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 อย่างเข้มงวดและจะต้องไม่เกิดขึ้นทั้งในส่วนของนักเรียนนักศึกษาครูและบุคลากรทางศึกษาหากมีเหตุให้รายงานในระบบ MOE Safety Center โดยด่วนค่ะโดยพันตำรวจเอกธนกรรอดเรืองผู้กำกับสภ.สังขละบุรีมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกมนเทพสุวรรณสังรองสารวัตรจราจรสภ.สังขละบุรีพร้อมชุดมวลชนสัมพันธ์พบปะนักเรียนโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงเช้าหน้าเสาธงเพื่อให้ข้อมูลความรู้ข้อกฎหมายและแนะนำอย่าปล่อยปละละเลยให้เด็กในปกครองลักลอบเล่นการพนันในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลก 2022 นี้ค่ะโดยร้อยตำรวจเอกมนเทพกล่าวว่าการแข่งขันฟุตบอลนัดใหญ่ๆมักมีกิจกรรมที่พบเห็นเป็นประจำคือเรื่องของการพนันทายผลการแข่งขันโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนการเล่นพนันมีแต่หนทางเสียการทายผลถูกได้เงินจากการพนันเป็นสิ่งที่ยากโอกาสทายถูกมีแค่ 20% ทายผิด 80% ที่เจ้ามือจะกินหมดแนะนำว่าไม่เล่นการพนันจะดีกว่าค่ะการพนันมีแต่สร้างความเสียหายหมดตัวเราจะต้องไปขายทรัพย์สินสิ้นเปลืองประดาตัวยิ่งกว่าโดนไฟไหม้เสียอีกดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองจำเป็นจะต้องช่วยกันรับผิดชอบดูแลสอดส่องบุตรหลานไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนันจนเกิดปัญหาหนี้สินกระทบการเรียนและเดือดร้อนถึงผู้ปกครองได้หลังการแข่งขันจบทั้งนี้หากพิสูจน์ได้ว่าผู้ปกครองปล่อยปละละเลยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนให้เด็กในปกครองเข้าไปเกี่ยวข้องการพนันฟุตบอลโลกอาจจะมีความผิดมาตรา 26 ประกอบมาตรา 78 พรบคุ้มครองเด็กปีพุทธศักราช 2546 ได้ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 30,000 หรือทั้งจำทั้งปรับจึงขอฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองขอให้แนะนำบุตรหลานให้ดูการแข่งขันฟุตบอลโลกเป็นกีฬาอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนันเป็นดีที่สุดค่ะดูบอลโลกอย่างสร้างสรรค์ให้เป็นกีฬาอย่าเล่นการพนันกันนะคะ